สวัสดีค่ะทุกๆคน ยังอยู่ฉะเชิงเทราแปดริ้วอยู่นะคะ แม่น้ำบางปะกงค่ะทุกๆคน พาทุกๆคนมาชมแม่น้ำบางปะกงค่ะ วันนี้รู้สึกน้ำจะขึ้นเยอะเลยค่ะทุกๆคน แม่น้ำบางปะกงสายนี้นะคะ อยู่หลังวัดหลวงพ่อโสธรค่ะอยู่ด้านหลัง อของวัดค่ะ พาทุกๆคนมาชมค่ะ แม่น้ำบางปะกง บรรยากาศดีๆ ชมบริเวณด้านหลังวัดหลวงพ่อโสธรนะคะทุกๆคน ด้านหลังของวัดหลวงพ่อโสธรจะติดแม่น้ำบางปะกงค่ะ คลิปนี้ต้องลาค่ะ สวัสดี